สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอพี่เบลล่า อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire Free Fire อีกเช่นเดิมนะคะ ใน CVC นะคะทุกคน ในโหมด rank นะคะทุกคน อันนี้พี่มาไม่ได้มาเล่นแบบ ทั่วไปนะคะทุกคน แบบธรรมดานะคะ เรามาเล่นเป็น rank นะคะทุกคน โอเค วันนี้นะคะ ใน rank CVC เนี่ย
เยี่ยมเลย
พี่ rank น้ำเงินแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ rank เขาเรียกว่าอะไรนะ rank น้ำเงินใช่ไหม ทำไมพี่ปอมมี่ Channel ถึงไม่เล่นเกมวะ สงสัยนางจะเลิกเล่นไปแล้วนะคะ หรือว่า เฮ้ย มาเร็วๆเพื่อน ไม่งั้นจะฆ่าหัวแกให้ตายไปเลย ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ ให้ฉันทำอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยเหรอ ว่าแต่คนอยู่ไหนเอ่ย ตกใจหมด เดี๋ยวให้มันเข้ามาก่อน
First blood.
เดี๋ยวมันให้เข้ามาก่อน ไม่รู้ว่ามันเข้ามาหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราออกไปนอกหน้าต่างก่อนนะคะ เต็มเต็ม เต็มเต็ม พันรำก่อน พันรำยาก่อนนะ เต็มเต็มเลย ยิงช่วยนะเพื่อน
Double kill.
โหเราชนะตลอดเลยนะ บางทีเราก็ชนะหรือแพ้อะไรก็ได้นะคะทุกคน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Triple kill.
โอเค แอคท่า แอคท่า โอ้โห มีคนกดไลค์ให้ฉันด้วยนะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น 4v4 หลายรอบก่อนนะคะ ประมาณ2รอบก็พอ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะใช้ปืนลูกซอง2อันกันดีกว่า โอเค ไปไปไป ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปกันดีกว่า เอ้ย ฉันขอไปกันดีกว่านะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มีแรงโกสองสองหนึ่งคนนะคะ เอ้ย พูดผิด พูดผิด บางทีก็พี่พูดผิดตลอดเลยนะ ไม่โผล่ออกมาเลย เริ่มกับระเบิด กับระเบิด โอ้โห เกือบรอดไปเลยฉัน วงใกล้จะบีบเข้ามาแล้วอะ ไม่โดน อุ้ย เขาหายไปไหนแล้ววะ อ้าว หายไปไหนแล้ววะ นู่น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 เขาหนูนู่น เราไปไงอะ มันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราข้ามอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค เราก็จัดการเต็มๆเลย เอ้า ล้ม2คน หายเลย
First blood.
ช่วยด้วย
อ้าล้อมไอ้เหี้ยเฮ้ยล้อมไปแล้วไอ้เหี้ย มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน โอ้ยไม่น่าเกิดมาเลย เพื่อนช่วยจะด้วยโอ้โหจะกำลังตายอยู่ตรงนี้
อดทนไว้ ช่วยด้วย
โอ้โหไม่ได้เล่นมา
เยี่ยมเลย
แบบว่ามาหลายเดือนเนาะมาหลายเดือนเนี่ยแบบมันเนิ่นนานมากเลยโหเป็นเกมที่ เบื่อที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคนเกมนี้ก็ไม่ได้มาเกมนี้ก็ไม่ได้น่าเบื่อเท่าไหร่นะ ฮู้แขนหนาวสั่นมากเลยอ้าว โอ้โหอีบ้าเอ้ย อีกแป๊บเดียวเราก็ใกล้ชนะแล้วถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
เยี่ยมเลย
พี่เกือบหัวร้อนไปเลยนะคะ <laughs> เกือบหัวร้อนไปเลย
ช่วยด้วย
มาเร็วๆนะมาเร็วๆอ้าว โอเคไอ้เนาะทำไมเพื่อนเขาทำไมทุกทีมเขาไม่ตายวะ โอ้โห ไม่ตายยังไงวะเนี่ย โอเค ฆ่าคนเหนื่อยจัง ปืนลูกซองเหมือนเดิมดีกว่าแล้วก็ปืนอะไรดีนะที่มันโหดๆเนี่ย ฟาร์มาร์ทกันดีกว่าแล้วก็ เอ้ยไอวอ ที่จริงที่มี skin ไอวอสอง อะไรวะไม่ทำไม่ได้อะทุกคน โอเค อย่าเข้าไปนะคะทุกคนไม่งั้นเราโดนยิงคอตายไปเลย โอเค เดี๋ยวไปแอบตรงนู้นก่อน โอเค เดี๋ยวเราแอบก่อนนะ ถ้ามันคนมาเนี่ยเดี๋ยวเรายิงเต็มๆกันเลย โอเค คนมาหรือยังมาหรือยัง มาหรือยังอะ ยัง <laughs> มันปฏิเสธอ่ะ โอเค เฮ้ยมีเสียง เฮ้ยมีคน เสียงมันมาจากไหนวะ <laughs> มันไม่มาว่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วโอเคโอเค เอาล้มมาเบอร์หนึ่งล้ม เอาไม่โดนโอ้โหจีกไปถอยไปสิ ช่วยยิงช่วยยิง โอเค ทีมพวกเรายังไม่ตายเลยวะ เพราะว่าทีมพวกเราโหด ไหนแล้ววะ อันนี้ในเกม Free Fire นะคะ ชื่อว่าแก๊งเพื่อนซีค่ะ แก๊งเพื่อนซี ส่วนเพื่อนในเกม Sakura School Simulator นะคะ ก็คือจะเป็นแก๊งเพื่อนซากุระนะคะทุกคน โอเค เปิดมา ไม่อยู่เงียบ ไม่พูดอะไร นี่นี่นี่ yes เป็นไงล่ะ โหดใช่ไหม ถ้าเหมือนกันมาก โชคดีที่ฉันเป็นหนึ่งที่หนึ่ง แรงน้ำเงินเลยนะ โอเค โอ้โห โชคดี ไปเล่นต่อกัน โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็มาเล่นอีกรอบนึงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน โอเค โอ้โห มีแรงโก1คนนะคะ ทีมไอเนี้ย มันแรงโกเลเวล3นะคะทุกคนที่เพิ่งเล่นเลเวลโกน่ะทุกคน แล้วก็ มาสลับเป็น แรงน้ำเงินนะคะทุกคน โอเค แรงสีน้ำเงินนะคะทุกคน ใครน้อยหน้าซากุระชาแนลเขาปิดช่องไปแล้วนะคะทุกคน เอ้ย โอ้เพื่อนรักของเรานะคะ ทุกคนนางปิดช่องไปแล้ว ถ้าเวลาเรา ไม่เล่นคลิปวิดีโออันไหนนะคะทุกคน เราก็ จะเสียเวลานะคะ มันก็จะปิดช่องนะคะทุกคนนะคะ โอเค โอเค ปีนเข้าไปเลย ปีนได้ ปีนได้ แต่ว่าออกไม่ได้ ในโหมด เขาเรียกว่า เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เราขึ้นไปก่อน ยิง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  มีคนยิงต่อ
First blood.
เฮ้ย ไม่ได้ฉันเลยนะ ทำไมเพื่อนมายิงฉันด้วย เพื่อนมาช่วยด้วย เพื่อน เอ้า นั่นเพื่อนเขาไอ้
Double kill.
เพื่อนมัน ยังเหลือไอ้นี่คนเดียว อ๋อ ยังมีเพื่อนสองคน ตกใจหมด คิดว่ามันมีสอง เอ้ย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  ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่าเนี่ย โห ทำไมมันยากชิบหายเลยนะ เขางงว่าพุ่มไม้คือใครนะ โอเค ล้มอีกแล้วนะ โอเค เร็วๆหน่อย
Double kill.
พระเจ้าโห นี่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 ไอ้นี่
Triple kill.
ทีมชนะไม่ยอมแพ้เลยนะ <laughs> อะไรถ้าท่านรักกู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะ แล้วก็ทำให้มันสุดพิเศษนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยว โอเค โอเค นี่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 ผู้ชายคนนี้ทำไมมัน ผู้ชายเต็มไปหมดเลยนะคะ ผู้ชาย3ผู้หญิง1นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาจะสลับเปลี่ยนผู้ชายก่อนนะคะ อีกสัก4วันก็พอนะคะ ทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราจะชนะแล้วหรือเปล่านะคะทุกคนเอามาเป็นสลับแทนนะคะทุกคน เฮ้ย มีศัตรูแล้วนะเฮ้ยศัตรูไปไหนเอ้ยศัตรูอยู่ตรงนี้ศัตรูอ่ะเฮ้อยิงเต็มๆเลยฉัน เอ้ยเพื่อนจ้าเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยฉันล้มอยู่ตรงนี้เพื่อน help me help me please help me please โชคดียังมีเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยทำไมเนี่ยเพื่อนไม่ช่วยสักทีเลยโอ้โหตายห่าไปเลยนะเอ้ย
First blood.
คอยดูไปเพื่อนก็แล้วกันนะ ยังมีเพื่อนมาดูอีกนะ เฮ้ย
Double kill.
นิว นิน เดนินินนะจ๊ะ ชื่อเรียกยากจัง เฮ้ยชุดนักโทษเขาจะไปไหนเนี่ยนี่น่ะชุดนักโทษเนี่ยไม่มีแคนเลยอ่ะเขาไม่
Triple kill.
ได้อยู่แคนของคนอื่นนะคะทุกคน เฮ้ยเรายังอยู่แคนนะคะทุกคนเรามี ปะทูแคนปะทู โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว โอ้โห ยังโหดอ่ะ โอ้โหฉันว่าฉันจะได้ปืนทองนี้มานานแล้วนะได้แรงโกขึ้นมาอีกสองสาม อีกทวีอ่ะทุกคนถ้าเราเล่นโหมด 4v4 จนถึง แรงแดงอ่ะทุกคนเราอยากขึ้นแรงแดงอ่ะทุกคนเพราะว่าแรงแดงอ่ะ มันโหดเกินไปอ่ะพี่เกมนะคะทุกคนพี่เกมก็เคย พี่เพื่อนพี่น้องนะเอ้ยไม่ใช่ พี่น้องของ
First blood.
พี่นะคะทุกคนชื่อว่าพี่เกมนะคะพี่เกมนะเป็นคนเล่นชอบเล่นเกม Roblox นะคะทุกคนเขามักจะทำมุกตลกอะไรแล้วก็ขำได้นะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจโอ้โห ขอบคุณนะเพื่อนฉันกลัวว่าจะมีคนมายิงเธอนะ เอ้ยไอ้น้อง โคตรจะเสียรำคาญ
Double kill.
3 คะแนนฉันนี้ไม่ได้ฆ่าใครเลยมันยากชิบหายตรงไหนวะ โอ้ไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะโอ้เสียดายจริงๆเลยฉัน เดี๋ยวฉันมาสลับปืนกันดีกว่า เอาลูกซองกันดีกว่าผมว่ามันโหดเกินไปนะมันให้เรายิงตายหลายคนเลยนะ เนี่ย เราฆ่า4 คนได้หรือเปล่าถ้าเราช่วยเขาได้อ่ะ ขอเหยียบหัวหน่อยเฮ้ยนี่แกจะมาเหยียบหัวของฉันทำไมฉันเจ็บหัวเลยนะฉันรู้สึกเป็นลมทันทีเลยแกจะมาเหยียบหัว ของฉันซ้ำอีกเลยเหรอไม่ได้ซ้ำเลยฉันเนี่ยไม่ได้เหยียบหัวใครเลยฉันรู้สึกสบายใจทันทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน เฮ้ยไอ้น้อง ยิง ยิงไอวอลให้มันแตกเลย ไม่ตายโอ้โห มีการเพื่อนช่วยอีก
First blood.
ว้าวโอ้ยยังล้มต่อเลยฉัน เอ้ย help me help me please help me โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรฉัน เอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยดียังมีเพื่อนช่วยเอ้ยพวกนายต้องเข้าวงด้วยนะไม่งั้นเราตายแน่นอน กว่าจะเข้าวงฉันทันทีเลยเกือบไปรอดเลยฉัน เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะอยู่คนเดียวแป๊บๆนะ โอ้เรา มันทำให้ฉันตายหลายรอบเลยเฮีย โอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อนโอ้ มันทำให้ฉันตายหลายรอบเลยไม่งั้นฉันจะแย่แน่เลยนะอ๋อ สุดยอดไปเลยเพื่อน ยิงมาเลยเพื่อนมันแค่ขี้มูกใส่ฉันน่ะ โอเคถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบเกม Free Fire ตัวนี้นะคะหวังว่า ทุกคนจะอาจจะชอบก็ได้นะคะโอเคมีแค่คลิปถ้าชอบคลิปนี้นะคะจะลงคลิปดึกนิดเดียวนะคะทุกคนโอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลล่าด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนด้วยนะคะทุกคนเพื่อแอดทุกคนเลยแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลงคลิปเกม Free Fire ประมาณ4 วันนะคะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะ